ไม่ตรงหลังเนี่ยดันไปทางนู้น
นะครับ
แล้วประคองให้อยู่นะเขาอะดันให้ตรงดิ
เอา เอาเลย
เดี๋ยวตรงอยู่ถ้าไม่ตรงมันจะเด้
ตรงไหม
กดตรงนี้ตรงเห็นป่ะถ้าไม่ตรงแล้วมันเด้เลยนะดันไว้ประคองไว้หลายคนนะ
อยู่อะไร
นะสองคนมาจับข้างหน้านี้ดีกว่า
ถ้าพอแล้ว
ไม่ได้
มาเลย
อะไรคน
นะฮะ
เดี๋ยวตัวนี้มันยังนี่เลย
ดันเข้าดูเลยให้ตรง
เดี๋ยวนะ
เกียร์ว่างเบรกมือตกยังดูด้วย
เอากดเหยียบ ไม่ได้นาน เหยียบ
อ่ะอย่าจับท่ออย่าจับท่อสีฟ้าอ่าฮะ
โอ้ เลยนะ ดูไม่ขาเนี่ยร้อนเนี่ย
ประคองยกขึ้นหน่อยแต่มันเบา
เราจับไว้
เด้ไม่ได้ดันเลย
แล้วกัน
ประคองให้ดีนะที่พอดี
ได้ไปเลย ไอ้
ค่อย
โตอ่ะเอกเท้า
เกียร์ว่างเลยนะ มันอันนี้เพราะมันแรงไม่ได้มันต้องใช้มือ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ ไม่ได้เดี๋ยวพี่เท้ากดดิย้ำออกแล้วง่ายแล้วเนี่ยมันไม่ไปจริงแล้วอ่ะ
ต้องตรงด้วยนะครับ
ได้ ได้ไหม
ว่ามือ
ได้แล้ว ได้แล้ว